ลายมือกากบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเตือน ญาณหยั่งรู้เห็นอนาคตข้างหน้า สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวร ที่อยู่ในตัวของท่านนั้น ออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนา จะเกิดขึ้นจริงภายใน สามวันเจ็ดวันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ทักเตือนคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ สามสิบ ปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ องค์ปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีประทุมมา จะมาให้โชคลาภแบบที่ยังไม่รู้ตัวนะคะ เนื่องจากในอดีตชาตินั้น ท่านเคยเป็นพญานาค เคยสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่ ให้กับหมู่พระภิกษุสงฆ์ ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ค่ะ บำรุงวัดวาอารามศาสนา บุญที่เคยสร้างมาตั้งแต่ชาติปางก่อน จึงนำมาส่งผลในชาตินี้ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ชีวิตคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ นับจากนี้ ดวงชะตามหาโชคลาภเปิด เตรียมตัวเตรียมใจรับทรัพย์ รับเงินล้าน ก้อนใหญ่จะหล่นทับ สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านฝัน การงานการเงินความรักและสุขภาพ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ชีวิตจะสมหวังดั่งใจปรารถนา ดวงชะตาจะพลิกผัน เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เพราะดวงมีความสัมพันธ์กับเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาจะปกปักคุ้มครองรักษา บรรดาโชคลาภใหญ่ หนุนนำดวงชะตาให้ชีวิตนั้น ก้าวกระโดดแบบที่ไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อนค่ะ ให้ชีวิตดีขึ้นในทุกทิศทุกทางนะคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่ดวงแข็งตายยากสุดๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ดวงแปลกดวงโดดเด่นที่สุดในรอบ สามสิบ ปี องค์ปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีประทุมมา จะมาให้โชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ ท่านจะรวยแบบเงียบๆ จนเพื่อนบ้านจะต้องตกตะลึงและอึ้ง คนที่มีศีล คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ความโชคดีกำลังจะเข้ามาเยือน โชคลาภลอยกำลังจะเข้ามาหา รวยสุดขีดจนขนลุกค่ะ ดวงแข็งเซนส์แรง และคนที่คิดที่จะเป็นศัตรูจะต้องแพ้ภัย ห่างหายไปจนหมดสิ้นค่ะ ผีก็ยังกลัวนะคะ สิ่งที่ตามองไม่เห็น ต้องกลัว ไม่สามารถที่จะทำให้ตัวของท่านได้ ด้วยบุญอำนาจบารมีที่เคยสร้างมาในอดีตชาติ จึงส่งผลมาถึงชาตินี้ เดือนนี้ ความซวยกำลังจะหมดไป เปลี่ยนจากดวงร้ายกลายเป็นดวงดี เปลี่ยนจากไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐี มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ คนที่เป็นหนี้ก็จะมีเงินไปปลดหนี้ปลดสิน หลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากทั้งปวง เส้นกากบาทกลางฝ่ามือเตรียมตัวให้ดีนะคะ รับทรัพย์ รวยโชค รวยลาภ ตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะถูกหวย รางวัลที่หนึ่งถึงสามงวดเรียงกัน เป็นเศรษฐีเงินล้านภายในปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ หลับจับเงินหมื่น ตื่นขึ้นมาได้จับเงินแสนเงินล้านนะคะ นับเงินจนนิ้วงอกันเลยทีเดียว บ้านเล็กที่ท่าน ที่ดินที่ท่านอยากจะได้ รวมไปถึงเพชรนินจินดา ท่านจะได้มาครอบครองในที่สุด ครอบครัวมีความสุข ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาดค่ะ เพราะคำทำนายต่อไปนี้ คือญาณหยั่งรู้อดีตและอนาคต ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ได้เปิดความลับ ดวงชะตาคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เกิดมาเพื่อความร่ำรวยเท่านั้นค่ะ เกิดมาจน ก็รวยได้ คนมีศีลหรือว่ามีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คือคนที่มีบุญมาเกิดค่ะ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงลงมาจุติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาเสือกินนอน หรือว่าเสือนอนกินนะคะ จะได้กินอิ่มนอนหลับ มีทรัพย์สมบัติ มีเงินทองกองเท่าภูเขา ใช้จ่ายไม่มีวันหมดค่ะ ในชาตินี้ชีวิตจะเฮงจะปัง และร่ำรวยที่สุด สวัสดีค่ะ ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มินยู channel ช่องที่จะทำให้คุณนั้น นับจากนี้เป็นต้นไป ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ดีที่สุด ในรอบ สามสิบ ปีเลยก็ว่าได้ค่ะ เงินแสนเงินล้านจะเข้ามาหา จะหลั่งไหลเข้าบัญชีรัวๆ ดวงชะตาโภคทรัพย์ ดวงลาภยศ เป็นคนมีบุญมาเกิดนะคะ เทวดาคุ้มครองรักษาและบันดาลโชค ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง เพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมโชคลาภ จงพิมพ์คำว่าสาธุสามครั้ง คำทำนายต่อไปนี้จัดขึ้นมาเป็นคลิปพิเศษค่ะ เพื่อทำนายทายทักดวงชะตาและวาสนาของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ สิ่งที่จะกล่าวต่อไปนี้เป็นความลับนะคะ ที่ท่านอาจจะยังไม่รู้มาก่อน และไม่มีใครที่จะมาบอกง่ายๆ ปี สองพันยี่สิบห้า คนใดที่กำลังเมื่อย ท้อแท้ กับอุปสรรค ขอให้ตัวของท่านนั้นลุกขึ้นมาสู้ค่ะ ลุกขึ้นมาสู้กับปัญหาต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิต อย่ายอมแพ้เด็ดขาดนะคะ เพราะเคราะห์กรรมต่างๆเหล่านั้นกำลังจะหมดสิ้นไป คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงชะตาของตัวท่านก็เช่นเดียวกันนะคะ นับจากนี้ไป ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงก้าวไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นเส้นทางที่ใช้ไปสู่ความสำเร็จ มีความฝันจงสู้ต่อไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวยขึ้นอีก หนึ่งร้อย เท่าค่ะ ดวงชะตาจะร่ำรวย เป็นเจ้าคนในคน มีเงินเหลือกินเหลือใช้ คนที่เป็นหนี้ก็จะมีเงินไปปลดหนี้ปลดสิน และจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีทุกครั้งค่ะ ด้วยอำนาจบุญบารมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย โรคภัยทั้งหลายทั้งปวงก็จะคลี่คลายหายไปหมด ดวงชะตาคนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ นับจากนี้ถือว่าชีวิตของตัวท่านนั้น มีเกณฑ์ที่จะสมหวัง ประสบผลสำเร็จดังใจปรารถนา แต่เส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ก็ย่อมที่จะมีอุปสรรคมาขัดขวางค่ะ ความอดทนของตัวท่านนั้น แต่ละท่านก็จะผ่านพ้นไปได้ทุกครั้ง ดวงชะตาของตัวท่านนั้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บางครั้งอาจจะพบกับปัญหา ซึ่งจะทำให้ตัวของท่านหนักอกหนักใจ แต่ถ้าคนใดสามารถยับยั้งแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ถือว่าดวงชะตานับจากครึ่งปีนี้เป็นต้นไป จะเป็นดวงที่สดใส เป็นราศีที่มีเกณฑ์ มีดวงชะตาที่ถือว่าอันดับหนึ่ง ของเหล่าคนทั้งหลายค่ะ ดวงมีเกณฑ์ที่จะเฮงจะปัง ร่ำรวยที่สุดในปีนี้ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีความโชคดีโชคเด่น ในด้านของโชคลาภ รวมไปถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะมีลาภลอยเข้ามาหา บุญหล่นทับ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลใหญ่ ถูกหวย จับเงินแสนเงินล้านในชั่วข้ามคืนค่ะ บ้านหลังใหญ่ รถใหม่ป้ายแดง ที่ท่านอยากได้ รวมไปถึงของแบรนด์เนม เพชรนิลจินดา และทรัพย์สินที่มีค่า ท่านจะได้มาครอบครองในที่สุดค่ะ คนที่เป็นหนี้ก็จะมีเงินไปปลดหนี้ในวัยนี้ ส่วนในด้านของสุขภาพนั้น คนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีสุขภาพที่แข็งแรง โรคภัยทั้งหลายทั้งปวง จะคลี่คลายหายไปจนหมด ชีวิตกำลังจะหลุดพ้น สิ่งใดที่กำลังติดขัดมีปัญหา ท่านก็จะสามารถหาทางออกได้ ความทุกข์ความลำบากตรากตรำถือว่าตอบแต่นี้ไป มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา แบบที่ไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อนนะคะ ดาวพฤหัสบดีเคลื่อนย้าย เข้าสู่จุดใจกลางของจักรวาล คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงาน รายได้ และผลประโยชน์ ขณะเดียวกันนั้นก็มีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ก็ถือว่าดวงของตัวท่านนั้นยังจะดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนในด้านของการเงินและโชคลาภ คนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะเป็นคนดวงดี ดวงเฮง ดวงปัง และจากนี้เป็นต้นไป มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโต มีบ้านมีรถ มีที่ดินบางคนอาจจะได้เงินทองของมีค่า จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะทำให้ปังที่สุดในรอบ สามสิบ ปี มีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรางวัลใหญ่ จับเงินแสนเงินล้านในชั่วข้ามคืน จะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแบบที่ไม่รู้ตัว จนเพื่อนบ้านต้องตกตะลึงและอึ้งตามๆกัน ส่วนในด้านของความรัก นับจากครึ่งปีนี้เป็นต้นไป คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นที่รักแก่คนรอบข้าง จะมีคนเข้าหา จะได้แฟนเด็ก ได้เนื้อคู่ที่จริงใจ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ถือว่าความรักของตัวท่านนั้นก็จะราบรื่นยิ่งขึ้น เข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ส่วนในด้านของสุขภาพ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือ เรื่องของความดัน วินเวียนหัวได้ง่าย และอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวัง คือเรื่องของอุบัติเหตุ หากคนใดที่จะเดินทางไกล ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ต้องมีสติ แนะนำให้ตัวของท่านนั้น ทำบุญทำทาน กับคนที่พิการ คนที่ลำบากตรากตรำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองปกปักรักษา เพราะคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ชีวิตกำลังจะเริ่มดีขึ้นทุกทิศทุกทาง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ท่านจะกลายเป็นเศรษฐี หน้าใหม่ ป้ายแดงรุ่นแรกของวงตระกูลค่ะ ชีวิตนับจากนี้จะหลุดพ้นจากความจน จากชีวิตที่เคยลำบากตรากตรำ หาเช้ากินค่ำ เงินทองขาดขาดเขินเขิน ติดติดขัดขัดมาทั้งชีวิต เตรียมตัวบอกลาสิ่งเหล่านี้ได้เลยนะคะ นับจากนี้ความร่ำรวยจะเข้ามาเยือน ความโชคดีโชคลาภลอยจะเข้ามาหา เงินแสนเงินล้านจะหลั่งไหลเข้ากระเป๋ารัวๆ สิ่งที่ท่านคิด สิ่งที่ท่านฝัน ท่านก็จะสมหวังดั่งใจปรารถนาแน่นอน และสุดท้ายนี้ ขอพรให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง จงร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีแต่โชคแต่ลาภ โชคดีตลอดปี และโชคดีตลอดไปค่ะ ขอน้อมกราบคำทำนายทุกประการ ร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ป้ายแดงรุ่นแรกของวงตระกูลด้วยเถิด มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ